มึงนัดเขาเมื่อไหร่ เมื่อคืนมึงไปกับกูมึงนัดเขาเมื่อไหร่ เมื่อคืนมึงพากูไปโอ้นี่มึงนัดคนอื่น มึงยังพาคนมึงอยากตายใช่ไหมอยากตายใช่ไหม
บีบคอด้วย
อยากตายใช่ไหมมึงรู้เลยกูน้อยเกินไปแล้ว มึงอยากตายใช่ไหม มึงไปบอกมันด้วย มึงไปบอกผู้หญิงคนนั้นด้วย กูเป็นโรคประสาท
อะไรวะ
พ่อพ่อ
ใครวะพ่อพ่อใครเนี่ย
พ่อขาพ่อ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 ได้ iPhone 17 Pro Max มาใช่ไหมพ่อพ่อนัดกับแม่แม่ว่าพ่อพ่อจะพาแม่แม่เนี่ย ไปถ่ายรูปด้วย iPhone 17 Pro Max ใช่ไหมจ๊ะมึงถ่ายรูป iPhone 17 Pro Max มึงถ่ายคู่กับกูไป มึงถ่ายกับกูใน 17 Pro Max ที่มึงได้มา ในรูปนะมันจะมีรูปใครไม่ได้นอกจากคู่กูกูมึงเข้าใจไหมมึงชอบนะมึงรู้ลิกูน้อยเกินไปแล้ว